สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้จู่หัวกันมาเราจะพูดถึงเรื่องราวของประเด็นที่เกิดขึ้นกับทาง Red Bull Racing นะฮะจะบอกว่าเป็นประเด็นร้อนมันก็ไม่ได้ว่าร้อนเดือดปุดๆขนาดนั้นจะเป็นดราม่าหรือเปล่าก็ไม่เชิงหรอกครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการแซวการขำๆอะไรกันแต่มันจะหวังผลทางการเมือง <laughs> ไม่ใช่ฮะหวังผลอะไรหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับคำกล่าวของทางพลพรรค Red Bull นะครับนะทั้งทีมบอสทั้งนักแข่งเนี่ยที่ออกมาพูดถึงคู่แข่งซึ่งจะกลายเป็นคู่แข่งคนสำคัญของพวกเขาหรือเปล่าในฤดูกาลนี้อย่าง Aston Martin นะฮะเราได้เห็นนะครับว่าฟอร์มอันยอดเยี่ยมของ Fernando Alonso นะครับที่เพิ่งจะเปลี่ยนค่ายย้ายทีมไปอยู่ในสีเสื้อของ Aston Martin ในปีนี้ปีแรกเนี่ยก็ร้อนแรงตั้งแต่การฝึกซ้อมการ test นะครับก่อนที่สนามแรกที่บาเรนเนี่ยแม้เจ้าตัวจะไม่ได้ออกสตาร์ท grid แถวหน้านะฮะแต่ก็จบโพเดียมอันดับที่สามได้แล้วก็ประสิทธิภาพศักยภาพต่างๆเกี่ยวกับ เอ เอ็ม อาร์ ยี่สิบสาม ของ Aston Martin เนี่ยทำไมมันยกระดับขึ้นแบบชัดเจนเหลือเกินเนี่ยจริงๆจะบอกว่ามันยกระดับไปทั้งทีมดีกว่านะครับไม่ใช่แค่อลอนโซนะจะว่าไปแล้วเนี่ยเรสโตรเองก็ถือว่าจบอันดับที่หกที่เจ็ดได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็เลยทำให้มีการเกิดการแซวกันขึ้นไล่ตั้งแต่เซอร์จิโอเปเรสนะครับที่ พูด นะครับแกมหยิกแกมหยอกไปว่าก็รู้สึกดีใจนะที่เรียกว่ามีรถ Red Bull ถึงสามคันเนี่ยอยู่บนโพเดียมในวันนี้ อ้าวสามคันเป็นใครล่ะฮะแม็กซ์กับทั้งเปเรสเนี่ยก็ Red Bull ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนี่ นะครับนั่น เอ เอ็ม อาร์ ยี่สิบสาม ของ Aston Martin ของอลอนโซนะแต่นะครับก็คือคำพูดในแบบนี้มันก็คงจะอนุมานได้ว่าเนี่ยนะครับมันเป็นรถที่ Copy Red Bull นั่นเอง นะ ทีนี้ในส่วนของคริสเตียนฮอร์เนอร์เองก็ออกมาจิกกัดนะครับร่วมผสมลงกับเขาไปเหมือนกันนะฮะก็ว่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกดีนะครับที่แบบว่ามีคนที่แบบพวกเขาก็ยอดเยี่ยมนั่นแหละหมายถึงพูดถึง Aston Martin นะครับแล้วพวกเขาก็ทำผลงานกันได้ดีมาตลอดนะครับการฝึกซ้อมมาเนี่ยแล้วเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยคือการก๊อปปี้การเลียนแบบอะไรมันมันก็เหมือนเป็นการยกย่องนะครับอ่าให้เกียรติอะไรทำนองนั้นแล้วก็พูดว่ามันก็ดีนะครับที่เราจะได้เห็นรถเก่าเนี่ยมันแรงขึ้น อ่าทำไมพูดถึงรถเก่าล่ะฮะพูดถึง อาร์ บี สิบแปด ไหมนะฮะ แล้วก็ด็อกเตอร์นะครับหัวเรือใหญ่นะครับที่ปรึกษาของทีมเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะออกมาบอกแต่ยิ่งของรายของด็อกเตอร์เนี่ยยิ่งลงรายละเอียดนะพวกนี้ก็ยังแซวขำๆนะครับพูดแค่ไม่กี่คำนะ แต่ด็อกเตอร์เนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันจะต้องมีอะไรที่มันมันมากกว่านั้นกับการที่บอกว่าทำรถออกมาในในตรงนี้เนี่ย แล้วคุณดูคุณมองเข้าไปในสนามสิว่ารถของพวกเขา Aston Martin เนี่ยเหมือนรถของเรามากนะฮะแล้วด็อกเตอร์ก็ไม่เชื่อครับว่า มันมันจะทำกันลอกลอกกันก๊อปปี้กันได้แบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีแบบมีแปลนมีอะไรขนาดนั้นเลยมีสเปคมันถึงจะทำได้ นะฮะแล้วเขาก็เลยกล่าวไปถึง แดนฟอลโลนะฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะเชื่อว่าไม่มากก็น้อยนะครับคนนี้เขาน่าจะมีส่วนนำความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกอย่างมากมายเนี่ยมายกระดับให้ Aston Martin ได้เพราะว่าแดนฟอลโลคนนี้ก็คือมีส่วนสำคัญในการดีไซน์ออกแบบ อาร์ บี สิบแปด ให้ Red Bull Racing นั่นเองนะครับทุกคน ดังนั้นมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่เรียกว่าจะมันจะต้องเปลี่ยนไปแล้วจะก็ใกล้เคียงจะคล้ายด็อกเตอร์ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ตรงนี้นะครับว่าเนี่ยมันมันมันไม่ธรรมดาหรอกก่อนที่จะมาตบท้ายด้วยด้วยมุกขำๆซึ่งไม่รู้ว่าขำเฉพาะเจ้าตัวคนอื่นเขาขำด้วยหรือเปล่าว่าผมล้อเล่นนะผมไม่ได้กล่าวหาพวกเขานะเออไม่ได้กล่าวหาอะไรเลยนะครับไม่ได้ตรงนั้นแต่คุณก็ดูสิอะไรไม่ได้กล่าวหาอะไรก็ชี้เนี่ยคุณก็ไปดูในสนามดิว่ารถแข่งเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากขนาดไหนก็ตาม อ่ามากมากมากเพียงใดนะครับคุณลองไปดูสิเห็นไหม เออนะครับผมผมเองก็งงเหมือนกันแต่ด็อกเตอร์แกมันสายปั่นอยู่แล้วถ้าใครที่ได้ติดตามความคิดเห็นอะไรของแกเนี่ยนะครับถ้าคือชอบก็คือชอบไปเลยเราเป็นสีสันแต่ถ้าไม่ชอบก็จะพานเป็นรู้สึกไม่ดีว่าโอ้ทำไมตาลุงคนนี้ทำไมชอบปั่นชอบอะไรจริงๆนะครับคือก็แน่นอนนะครับมันก็ต้องหวังผล ทางจิตวิทยาหรือว่าทางอะไรยังไงไปบ้างแต่ถ้าย้อนไปเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เขามีประเด็นกันนะครับทุกคนจำได้ไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยทาง เอฟ ไอ เอ ก็เข้าไปตรวจสอบว่า Aston Martin เนี่ยนะครับก็ไปทำอะไรไปเอ่อก๊อปปี้ไปอะไรเกินไปแบบว่าผิดกฎไหมคือมันก็มีกฎอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนเลียนแบบอะไรกันได้หมดนะถ้าเกิดว่า ทาง เอฟ ไอ เอ เขาจะเป็นผู้ตัดสินนะครับว่าโอเคประเด็นที่กล่าวถึงพูดถึงเนี่ยมันใช่ไม่ใช่อย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดเขามองว่ามันมีมูลเขาก็จะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็คุณต้องมีเอกสารมีอะไรอ้างอิงซึ่งด็อกเตอร์เขาแกก็พยายามจะพูดถึงไงว่าถ้ามันไม่มีเอกสารไม่มีอะไรต้นแบบนี้มันไม่น่าจะทำได้นะเว้ยอย่างเงี้ยแต่มันทำได้ยังไงล่ะเห็นไหมก็คือมันใส่ แอบใส่ไฟแอบอะไรไปนะครับก่อนที่จะมาตบท้ายว่าผมล้อเล่นนะไม่ได้กล่าวหาเขาซะหน่อยอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ก็แต่ปีที่แล้วนั้นมันตกไปครับ เอฟ ไอ เอ เขาพิจารณาว่าโอเคนะครับ Aston Martin ไม่ไม่ผิด ในข้อข้อกฎข้อนั้นนะฮะก็เลยทำให้ไม่มีอะไรออกมาแต่ในปีนี้เอาอีกแล้วเริ่มแล้วฮะแค่สนามแรกสนามเดียว <laughs> จากจะรื้อฟื้นกันมาแล้วใช่ไหมแต่นะครับถ้าย้อนไปเนี่ยนะฮะก่อนที่จะ rebrand ใหม่เป็น Aston Martin เมื่อก่อนก็คือ Racing Point อดีตนักแข่งคนเก่งของทีมนะก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลหรอกคนที่แซวนั่นแหละนะฮะเซอร์จิโอเปเรสนี่แหละ ทุกคนยังจำได้เมื่อก่อนนี่อาจจะมีบางคนเรียกว่าเป็นทีมนมชมพูเพราะว่ามันสีชมพูไงถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงรถ Alpine เนี่ย นะครับทุกวันนี้นมชมพูมาอยู่ที่ Alpine นะไง ก็ในตอนนั้นจะมีคนที่แซวๆแย่ๆกันเล่นนะครับในบ้านเราเนี่ยเรียกว่าเป็นเมอร์เซนเจนนะฮะเมอร์เซเดสอ่ะเป็นเมอร์เซนเจนเวอร์ชันเซนเจนก็คือคำว่าเซนเจนอาจจะมาจากการก๊อปปี้การลอกเลียนแบบอะไรทำนองนั้นแหละ ก็คือในตอนนั้นมันเป็นความรุ่งเรืองของทาง Mercedes โดยท่านเซอร์ครับลุยส์แฮมิลตันนั้นก็ไร้เทียมทานแหละในขณะนั้นนะนะฮะแล้วทีนี้รถของ Racing Point ในในตอนนั้นนะยังยังไม่ได้ rebrand เนี่ยนะครับก็จะมองว่าเอ๊ะเนี่ยมันมันเอา Mercedes มาทั้งดุ้นเลยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะที่เรียกว่าเป็นเมอร์เซนเจนเนี่ยก็แซวๆกันเนี่ยแล้วพอมาในตรงนี้ไม่รู้มีใครแซวหรือยังฮะเออจะเรียกว่าเป็น Red Bull เซินเจิ้นหรือเปล่าเนี่ยมันมีคนจุดประเด็นแล้วนะด็อกเตอร์ก็ว่าคริสเตียนฮอร์เนอร์ก็มานะครับเซอร์เจโอเปเรสก็แซวไปแล้วเนี่ย ดังนั้นเมื่อก่อนโดนเรียกนะครับสมัยที่ยังไม่ rebrand เนี่ยสมัยที่ยังเป็น Racing Point เนี่ยโดนเรียกว่าเป็นเมอร์เซนเจิ้นพอมาเป็น Aston Martin จะโดนเรียกว่าเป็น อาร์ บี สิบเก้า เซินเจิ้นไหมหรือจะเป็น Red Bull เซินเจิ้นไหมก็ว่ากันต่อไปนะครับทุกคนแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าประเด็นนี้ไม่น่าจะจบง่ายๆนะทุกคนทำไมผมถึงมองโลกในแง่ร้ายอย่างนั้นล่ะ ก็รอดูก่อนนะครับว่าความสำเร็จของอลอนโซมันจะไหลไปได้ยาวขนาดไหนความสำเร็จของ Aston Martin โดยรวมเนี่ยมันจะอีกกี่สนามกันถ้าคิดขำๆนะครับถ้าเกิดว่าอลอนโซยังคงต่อสู้เพื่อโพเดียมได้เรื่อยๆในแบบนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับ อ่าคงมองโฟกัสไปสองคนก่อนดีกว่าไม่ด็อกเตอร์ก็ฮอร์เนอร์ล่ะหรืออาจจะเป็นทั้งคู่เลยนะครับอาจจะต้องมีการมาจุดไฟเรื่องนี้ขึ้นมาจุดประเด็นกันขึ้นมาอีกแน่ๆนะครับเพื่อที่จะให้ได้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า Aston Martin เนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเออนะครับคราวที่แล้วก็เมอร์ซิเดสครั้งหนึ่งแล้วมาคราวนี้จะมาทีมเรดบูลเหรอนะฮะทุกคนดังนั้นเพื่อนๆนะครับมองเข้าไปมันมีความคล้ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะเออที่บอกว่าเป็น sidepod ในแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีแบบมีแปลนที่ด็อกเตอร์แกกล่าวอ้างมาเนี่ยนะครับมันไม่ทำง่ายๆหรอกดังนั้นการที่แดนฟอลโล่ไปเนี่ยแกจะไปขโมยอะไรไม่ใช่ขโมยหรอกมันก็พูดยากนะคือถ้าพูดตามกฎอาจจะเรียกว่าขโมยแต่ถ้าพูดตามนั้นคือแกก็เป็นคนทำคนสร้างคนดีไซน์ไงเออแล้วแกก็ไปในตรงนั้นแต่มันก็จะมีกฎมีอะไรชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับว่าระหว่างออกอ่าการย้ายออกไปเนี่ยอะไรมันทำได้ทำไม่ได้นะฮะมันก็จะมี เรื่องของเอกสารของอะไรมายืนยันมาอะไรก็นั่นก็คือเป็นเรื่องของ เอฟ ไอ เอ ครับเขาจะพิจารณากันละแต่เพื่อนๆมองดูแล้วเนี่ยมันสนเจนขนาดนั้นไหมฮะมันใช่การก๊อปปี้ทั้งดุ้นเลยหรือเปล่า อ่าเพราะว่าไอ้เรื่องของการยกระดับมันก็ฟ้องกันอยู่นะครับว่ามันดีขึ้นจริงๆแต่เท่าที่ผมมองผมก็ไม่อยากจะฟันธงอะไรหรอกนะฮะไม่อยากจะไปชี้นำอะไรเอาเป็นว่าเพื่อนๆฟังดูแล้วก็เห็นรูปเป็นอะไรเปรียบเทียบนะครับหรือไม่ก็ดูในสุดสัปดาห์นี้นะครับที่ ซาอุเนี่ยดูจะชัดอีกทีที่ว่ามันใช่หรือเปล่าค่อยฟันธงก็ได้นะครับว่าตกลงจะกลายเป็น Red Bull เซินเจิ้นเหมือนในอดีตกันไหมนะทุกคนเนาะลาไปก่อนครับเริ่มมืดเริ่มค่ำนะครับเริ่มจะมองไม่เห็นหน้าเห็นตากันแล้วเสียงจักจั่นก็ร้องกันลั่นกันแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปทำภารกิจต่างๆพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อนะครับขอบคุณทุกการ support อีกครั้งหนึ่งหวังว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะครับผมลงคลิปทุกวันกันนะฝากไว้ก่อนสวัสดีครับ